ใจเย็นเนี่ยใจเย็นให้มัน
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นช่วงนี้ต้องใจเย็น
เห็นไหม
ช่วงนี้ต้องใจเย็น จะตามถ่ายให้ได้ก่อน
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วไต่
ลบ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 
อ้าว อุ้ยเอาขึ้นเลย
เดี๋ยว
ไตเอาขึ้นเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่าใกล้ฟันมันนะอย่าใกล้ฟันมัน
ยัน
ไตเอาขึ้นเลย
ยันเนี่ยยัน
โอเค
ยันครับ
ไปละย้อนอย่าละอย่าละ
ไตเอาขึ้นเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
อย่าใกล้ฟันมันนะ
อินทรี ตัวเบอเริ่มเลยครับ ผลงานช่าง
ไม่ดี แต่ฝีมือดี เอวก็ดี
ตอนนี้
เอวดี
ไอ้แมวกำลังเยื่อปลาครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเห็นผลไหมคอยดู ทั้งไตของเรือดำเนินการเอง คอยดูกันนะครับ
ซีเนี่ย
มันจะโอเคไหม
ซี
ซีครับ
ครับ
คอยดูก่อน
เดี๋ยวไปมันเงี้ยเข้าท้องเรือ
คอยดูก่อน
เข้าท้องเรือไปหัวเลยเดินเดินมานี่เดินมานี่เดินไปเดินไปเดินถูก
คอยดูก่อนนะครับ
อยู่แล้วข้ามนะ
ข้ามแล้วข้ามแล้ว
ตอนนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของเรือแล้ว
ใหญ่เด้อ
คอยดูกันครับ
จับแขนแล้วจับแขนแล้ว
คอยดูกันครับ คอยดูกันก่อนครับ นี่ทีมงาน ทั้งไตเรือ ทั้งเจ้าแมว
นะเอากล้องโกโปรให้ผมหน่อยตรงนี้เอาเบ็ดออกนี่อย่ามาวางไว้ตรงนี้นะกล้องไหนเดี๋ยว
คอย
ที่ทางบ้านเขาไม่เห็น
ดูการเยอะของช่างแมวครับ
เอาไว้ฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้น เดี๋ยวที่ทางบ้านเขาไม่เห็น
คอยดูการเยอะครับ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
คอยดูการเยอะเบ็ดครับ
น่าจะตัวใหญ่
ไม่รู้ว่าไอ้เก๋าหรือไอ้ซี
หนักไหมอะ หนักไหม
เข้าไกลแล้วเข้าไกลเรือแม่งสวนอย่างเดียวเลย
เออ
คอยดูก่อนนะครับ
เล่นให้ตายไปเลยเล่นให้ตายคามือไปเลย ครับไอ้แมวตอนนี้กำลังเล่น
เยอะไปรอบลำเรืออีก 2รอบนะครับ
ของใหญ่ครับ วนมานี้แล้วดิ่งเอาเด้อเด้อตัดสินใจเอาเด้อ
นี่รอบเรืออีก2รอบแล้วครับ คอยดูกันก่อนจะตัวใหญ่ไหมไม่รู้ว่าปลาอะไรด้วย
ข้างหลังเคลียร์หมดแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไรด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
เห็นเทาๆอ่ะเห็นเทาๆยาวๆ
เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะตรงไปที่ต้องการไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนุ่น
เห็นไตเรือบอกว่าไปอีกแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันนะครับ
เห็นไตเรือบอกว่าไปอีกแล้ว
ใจเย็นเนี่ย โอ้ยสี อย่าพื้นเลย สีเงี้ย
คอยดูนะครับคอยดู
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นกอดเงี้ยไว้กอดเงี้ยเขาไว้
คอยดู
สีตัวเบลอเลยโอ้
คอยดูคอยดู
โหตัวเบลอเลยโอ้ยมาแล้วเดี๋ยวหลบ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 
ใจเย็น
ตัวเบลอเลย ตัวเบลอเลยครับ สีครับ
อาจก็ได้ใจเย็น
ใจเย็นเนี่ยใจเย็นให้มัน
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นช่วงนี้ต้องใจเย็น
โอ้ โห เห็นไหม
ช่วงนี้ต้องใจเย็น จะตามถ่ายให้ได้ก่อน
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วไต่
หลบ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 
อ้าว อุ้ยเอาขึ้นเลย
เดี๋ยว
ไตเอาขึ้นเลย
ใจเย็นใจเย็นอย่าใกล้ฟันมันนะอย่าใกล้ฟันมันนะ
ไตเอาขึ้นเลย
ยัน เนี่ยยัน
โอเคไปละย้อนอย่าละอย่าละ
ครับ
ไตเอาขึ้นเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ
อย่าใกล้ฟันมันนะ
อินทรี ตัวเบอเริ่มเลยครับ ผลงานช่างแมว
เนี่ยเอาคันอ้อมมาตัวเลอะเลย ขาดเลยเนี่ยอันนี้มันบาดขาดเลยอ่ะ
สุดยอดครับตัวนี้ สุดคุ้มเลย สมกับที่เยอะอีกตั้งนาน
บอกอย่าหู จับไปเลย
โอเคครับ
โอ้ยทางบ้านรอลุ้นอยู่ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ตายยังไม่ตาย ต้องเอาวางก่อน เอาทำให้ดีทำให้ดี ระวังดิ้น ดูดิไอ้มันวิ่งได้ไอ้นี่บาดไอ้นี่มันน่ะ ปืดปืดปืดโอ้โห เดี๋ยวเนี่ย เอานี่เลยเนาะ ปลดล็อกแล้วเว้ย กี่ตาวะสามตานี่หว่าเนี่ย เอา ทำไมเนาะ นี่มันหมานนะ มันหมานนะ ฮะ เอาไว้เลยเนาะ ตรงนี้เนาะ ทำไมตอนถ่ายทีแรกผมไม่ได้กดตอนอัดอะ ไม่เป็นไรได้ตอนนี้อยู่ วิระวังขาระวังขาครับ โอ้สำเร็จสำเร็จ ว้า ปลาตัวเดียวหลอดทั้งลำตะแคงข้างครับตะแคงไม่ ให้สีมันเงา ดันขึ้นดันปลาดันปลาขึ้นให้มันสีมันเงาขึ้น นั่นนะครับสวยงาม โอ้ตากล้องเราเก่งน่าดูยอดครับไอ้แมวทำสำเร็จแล้วโอ้ยเหนื่อยเมาเหนื่อย กินน้ำเลย ใส่ถังเลยครับใส่ถังเลย ใส่ถังเลย ไปนู่นใส่ถังเลย ลงได้ปะ น้ำมันยุบยัง ได้เยอะได้เยอะ เอาหัวลงครับโอ้ยาวกว่าถังอยู่เว้ย ไม่ขวางครับขวาง ครับ โอ้ยหางโผล่เงี้ย หางโผล่ ตะแคงครับตะแคงโอเค โอ้ยาว โอ้ยหางยันหัวยัน เนี่ยระวังหางมัน จัดให้ดีครับ โอเค เนื้อสวิงสีเขียวมา เอามาใส่แล้วนู่น ไม่อันใหญ่อันใหญ่อะอันใหญ่อยู่ไหนอยู่บนหลังคาพ่อใหญ่เอาขึ้นหรือโอ้เขาบอกให้เอาขึ้นเอ้ยเนาะ เอาขึ้น พูดอ่ะพูดอ่ะว่าแล้วรู้ว่า มาเข้าท้องเรือทางออกทางออกมา อย่ายกอย่ายกอย่ายกโอเค ยกเอายกขึ้น ตะกัวตะกัวไปแล้วครับ สีคิ้วดีปลาสีขนใหญ่ สีขนครับ ออกก่อน จับปลาออกก่อนเดี๋ยวจังปลดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ย สีขน ตกแต่งอะไรเนี่ย เป็นจังไหนอ่ะมือใหม่อ่อนติจังไหน นี่เอาคีมปลดเบ็ดออก ปลดเบ็ดออกก่อน ยกดีๆนั่นแหละนั่นแหละ ฝัง ไปรูปเพิ่นแน่ ปลาเปิ้นปลาเปิ้นมีคลิปอยู่ ปัจจุบันนางนักเรือเพิ่นว่าเด้ เรือนี่บ่ได้ทิมกล้องเนี่ยบ่ได้ภาพเลยบัดนี้
เข้ามาไม่เป็นหนักของเพอเลยอยู่
<laughs> ตากล้อง ม่วนหลาย คือว่าเลี้ยงเป็นไป เลี้ยงใส่ถังก็ได้ครับ ลงในถังไว้เลย เลี้ยงถังสดๆไปโลด ที่ไผที่มันน่ะ เป็นไงมีพี่คิวน้ำเพิ่นเดียวบ่เจ้า ฮะ คุณเอ้ยผู้ปาดปลาแดงใหญ่โอ้โหโหโหโอ้ยเนื้อเปรี้ยวเนื้อเปรี้ยวปล่อยเลย ไม่ลอย นี่ลงน้ำตามไปดีดิ ครับ ปลาเลี้ยงเป็นแถวๆ เอาแล้วมั้งนี่ โอ้ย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  เอา มันก็มี action ของมันแล้วนะ เด้งหน่อยเอวอะเอวอะเอวอะเอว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 เด้งหน่อยเอวอะเอวอะ เอวเอว เอวเอวเด้งหน่อยเอวอะ
มันไม่เด้งแล้ว
ไหน เด้ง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  อุ้ยเป็นแถวนู่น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 เป็นแถวนู่นโอ้ยปลาเก๋าด้วยนั่นน่ะยกโอ้ยยกอีกแล้วโอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ย โอ้ยยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน โอ้โถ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 